สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราก็มาพ้อกันอีกเทื่อนะคะ ในช่วงบ่ายกับการรายงานข่าว พยากรณ์อากาศประจำวันของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จังหวัดอุบลราชธานี พ้อกันในมื้อนี้ก็ตรงกับบ่ายของวันเสาร์ที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ค่ะ ค่ะ เราก็มาเบิ่งลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าของอีสานล่างของเฮานะคะ จากบ่ายมื้อนี้จนฮอดบ่ายมื้ออื่นนะคะ ลักษณะอากาศก็สิมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้านะคะ ลมก็จะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ โดยการคาดหมายอุณหภูมิสูงสุดในบ่ายมื้อนี้คาดว่าจะอยู่ที่ 30 ถึง 33 องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนการคาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดในมื้ออื่นเช้านะคะ คาดว่าจะอยู่ที่ 18 ถึง 20 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะ สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศ 7 มื้อข้างหน้าของอีสานล่างของเฮานะคะ โดยในช่วงวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 นะคะ ลักษณะอากาศก็สิมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะคะ โดยอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้น 1 ถึง 3 องศาเซลเซียสนะคะ ลมก็จะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ โดยการคาดหมายอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นคาดว่าจะอยู่ที่ 30 ถึง 34 องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 19 ถึง 21 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะ สำหรับลักษณะอากาศบ้านเฮาในช่วงนี้ก็อยากขอเตือนพ่อแม่พี่น้อง ดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่มีอุณหภูมิลดลง และก็ทำให้เกิดอากาศเย็นนะคะ สำหรับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จังหวัดอุบลราชธานี ก็ขอจบการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศในมื้อนี้เพียงเท่านี้ก่อน พ้อกันใหม่กับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในมื้ออื่นเช้านะคะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน